สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ที่เห็นเหลืองๆอยู่นี่นะคะ วันนี้เราชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำการเพาะนะคะมะเขือค่ะ นี่ค่ะ เป็นมะเขือที่ มันเหลืองอะนะคะ แล้วคราวนี้ เราก็เลยอยากรู้ว่าเราอะจะเพาะมะเขือจากลูกเหลืองๆที่เราปล่อยให้มันแก่เนี่ยค่ะ เราจะสามารถเพาะเกิดไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นซากนะคะของการเอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างเมล็ดกันก่อน ไปเลยค่ะ ไปลองทำกันดู ค่ะเพื่อนๆ หลังจากนะคะที่เราทำความสะอาดนะคะเมล็ดมะเขือเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ล้างสัก 3-4 น้ำนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญสุดนะคะ เราก็จะแช่เมล็ดในน้ำนะคะ แล้วเราก็จะ คัดเอาเฉพาะเมล็ดที่จมน้ำนะคะเพื่อนก็จะได้มาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแช่นะคะ ในส่วนของเมล็ด ด้วยน้ำอุ่นกันนะคะ โอเค ในนี้เราก็จะใส่นะคะ ในส่วนของน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำนะคะที่เราต้ม ลงไป นะคะ แล้วก็เช็คอุณหภูมินะคะว่า นี่ทำคนเดียวนะเพื่อนๆนะ กล้องก็จะไหวนิดนึง ไม่ได้ตั้งกล้อง โอเค แบบนี้นะคะ โอเค เราก็จะเช็คให้น้ำมีความอุ่นนะคะเพื่อนๆเสร็จปั๊บ เราก็จะทำการ เทเมล็ดลงในนี้นะคะเพื่อนๆนะ ก็คือเทเมล็ดที่เราทำไว้นี่แหละ นี่นะคะ เทลงไปในนี้ แล้วเราก็จะแช่ไว้นะคะ1คืนด้วยน้ำอุ่นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็ได้นำเมล็ดนะคะ ลงไปในนะคะ ภาชนะที่เราจะแช่ ที่ผสมน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่า เมล็ดนะคะ จะไม่มีเมล็ดที่ลอยขึ้นมาเลย นั่นหมายถึงว่าเราตอนเราล้างทำความสะอาดนะคะ เราได้คัดน้องที่ลอยทิ้งแล้วนะคะนี่เหลือเม็ดหนึ่งเหลือเม็ดหนึ่งจะหยิบออกให้ดู นี่นะคะ อันนี้คือน้องก็จะออกแนวลอยๆนะ พอออกแนวลอยๆแล้วก็ทิ้ง โอเค ทิ้งไป เนี่ยเพื่อน เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้1คืนนะคะเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อหลังจากที่แช่น้องไว้1คืนนะคะ แช่น้ำอุ่นนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าน้ำอุ่นเราก็จะเหมือนเป็นการล้างทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะคะเพื่อนๆนะ แช่น้ำอุ่น1คืน ไป มาค่ะ หลังจากที่เราแช่เมล็ดไว้แล้วนะคะ ในน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาน้องออกจากน้ำนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่เรานะคะ เอาน้องออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้องมาใส่ตรงผ้าขาวบางนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะห่อน้องไว้ โอเค มา แบบนี้นะคะ กล้องก็จะไหวๆนิดนึง โอเค อ่ะ นี่ค่ะ ถือไว้หน่อย เอาลงมาให้หมด โอเค เสร็จแล้ว ก็เกลี่ยๆน้องนิดนึง แล้วเราก็จะพับน้องไว้แบบนี้นะคะ อบไว้ อบไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะหากล่องที่มีฝาปิดนะคะเพื่อน นี่เราก็ได้กล่องแบบนี้มานะคะ เราก็จะเอาน้องใส่ในกล่อง นี่ แบบนี้เลย ชึบ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลา4วัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะเอาเมล็ดของน้องมะเขือไปเพาะในถาดเพาะกล้านะคะ โอเค มาค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือตัวเมล็ดมะเขือ จำได้ไหมคะ ที่ 4-5 วันที่แล้วเราห่อไว้นะคะ เมื่อสักครู่เปิดดูไปรอบหนึ่งแล้วนะ อันนี้นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อน นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้ห่อไว้ นะคะ น้องจะมีแบบว่าลากๆขึ้นมา นี่ค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ อุ้ย ไปติดอยู่ในผ้าแล้วอะ ทำไงดีอะ เอาออกไม่ได้ นี่ค่ะเพื่อน คราวนี้เราก็จะเอาน้องนะคะ พาน้องมาลงตรงนี้ นี่ ถาดหลุมหรือว่าถาดเพาะกล้านั่นเองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดู แต่ณตอนนี้คือถือกล้องเองทำเองน่าจะไม่ถนัดแล้วแหละ น่าจะต้องมีผู้ช่วยเนาะ เดี๋ยวหาผู้ช่วยก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็คือที่ เมล็ดที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วคราวนี้มีผู้ช่วยละ เราจะได้ดึงตัวนี้ออก จากผ้าได้นะคะเพราะน้องเห็นไหมโอ้โห รากยาวเลย นี่ฝังลงไปในผ้าเรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเค อันนี้ก็คือพีชมอสนะคะ ที่เราทำเองนะคะเพื่อนเราก็จะใส่น้องลงไปในนี้แหละ นี่ค่ะแบบนี้ ฝังลงไปเลย โอเค ถ้ามีรากอย่างนี้แล้วเราจะใส่หลุมละเมล็ดก็ได้นะคะเพื่อนนะแต่ว่า หรือจะใส่2หลุม เอ้ย2เมล็ดต่อหลุมก็ได้นะคะ เพื่อ safety เนาะอันนี้น่าจะเยอะเกินละ ติดกัน เพื่อเผื่อว่าแบบว่าเขาไม่เกิดไม่อะไรเงี้ยนะคะก็ได้นะเพื่อนนะประมาณนี้ ไม่ต้องแตะลงมากก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะเอาพีชมอสกลบอีกรอบหนึ่งอยู่นะคะเนี่ยเราใส่ไป2เมล็ดแบบนี้ ปึ๊บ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  อันนี้ก็เอาออกสักหน่อยดีไหม เอาตัวนี้ออกแล้วกัน ใส่ตรงนี้2เมล็ดนี้ก็กดลงไป ปึ๊บปึ๊บ ใช้มือจะดีไหมเดี๋ยวรอดูนะเพื่อนๆใช้มือจะง่ายไหมลองดูนะ2หรือ3เมล็ดนะคะปึ๊บ อันนี้เยอะเกินไปก็จับแยกออกปึ๊บ น่าจะดีเนาะใช้มือไปเลย2พอ นี่อันนี้ 3จับแยกปึ๊บ ก็น่าจะดี นะ โอ้โห เยอะเลย อ่ะโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ กดน้องลงไปนิดนึงพอบุ๋มพอให้รู้ว่าไอตัวนี้เรากดแล้วเราใส่แล้ว ประมาณนี้นะคะเพื่อน ใส่ไป 2-3 เมล็ดก็ได้นะคะ ไหนเกินเราก็จับแยกไป นี่ อู้อันนี้มีรากแล้วแล้วก็เอาลงไปเลย แบบนี้ปึ๊บ แล้วเราก็จะเอาดินกลบอีกที นี่ โอเค2เมล็ดละ2เมล็ดละ แตะลงปึ๊บปึ๊บให้น้องบุ๋มลงหน่อยนึง จะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราใส่ไปแล้วบุ๋มลง ติดนิ้ว บุ๋มลงนิดนึง บุ๋มไปโอเคเห็นไหมคะ อันนี้1เมล็ดใส่เพิ่ม ปึ๊บ นี่บุ๋มไป นี่ใส่เพิ่มอีก1เมล็ดจบ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บรากเขาจะงอกแล้วนะคะเห็นว่าเป็นเม็ดที่แบบรากยังไม่ยาวก็คือมีรากแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้มีรากแล้ว โอเค เราก็จะทำแบบนี้นะคะไปจนกว่าจะครบทุกหลุมนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินโรยอีกทีนึงโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ มาค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือเมล็ดที่เราโรยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่คราวนี้เห็นช่วงนี้ไหมคะช่วงนี้คือ ที่เราโรยดินกลบน้องแล้วนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะโรยดินแบบนี้นะคะ โรยดินเพื่อกลบน้อง กล้องจะไหวนิดนึงนะคะเพราะว่าถ่ายเองแล้ว เนี่ยค่ะ ผู้ช่วยหายแล้ว เนี่ยค่ะแบบนี้เราจะโรยเพื่ออุ๊ยขอโทษค่ะ เราจะโรยเพื่อกลบเมล็ดนะคะนี่แบบนี้เลยเพื่อนแบบนี้แบบนี้โรยให้ทั่วนะคะโรยบางๆไม่ต้องแน่น แล้วก็ไม่ต้องกดด้วยนะคะ นี่โรยแบบนี้เลย เพื่อให้กลบเมล็ดเฉยๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาฟอกกี้มาฉีดน้ำนะคะ มาค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราโรยดินแบบนี้แล้วนะคะ กลบเมล็ดไปแล้วคราวนี้เราก็จะรดน้ำกันนะคะเราก็จะใช้ละอองฝอยนะคะหรือว่าตัวนี้ พ่นหมอกนะคะ ใช้ฟอกกี้ก็ได้หรือว่า ใช้ ตัวพ่นที่เพื่อนๆมีนะคะ ทำไมถึงไม่ใช้บัวเพราะว่าถ้าใช้บัว น้ำมันจะทำให้ดินแน่นเกินไปนะคะจะทำให้พิษมอสของเรานี่แน่นเกินไป แล้วก็น้ำก็อาจจะเยอะเกินไปด้วยนะคะแล้วก็รดแบบนี้ ให้ทั่วนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรารดให้ชุ่มแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะพาน้องไปเก็บในที่ร่มนะคะเพื่อน พาน้องไปเก็บในที่ร่มนะคะแล้วก็เราจะรดน้ำให้น้องแบบนี้หรือว่าพ่นหมอกน้ำให้น้องแบบนี้นะคะทุกวันนะคะเช้าเย็น2เวลา นะเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะเพื่อนมารอดูว่า เพาะกล้ามะเขือจากลูกมะเขือของเรานะคะจะสำเร็จไหมนะคะเพื่อนนะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ
เพื่อนๆครับ อันนี้คือต้นกล้ามของมะเขือที่ เพาะจากเมล็ดที่คุณแม่ให้มาครับ วันนี้เราก็จะมาแยกลงใส่ถุง
อันนี้คือที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ
ใช่เพาะจากเมล็ด แล้วก็เนี่ย
เพาะจากลูกมันเลยอ่ะเอาง่ายๆนะคะไปขอคุณแม่ให้ลูกเขามานะคะ
ไปขอมา
แล้วก็เอามาเพาะใช่ไหม
เอามาเพาะด้วยดินพิษมอสที่เราปรุงขึ้นมาเองเนี่ย นะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาขยาย
งอกดีมากเลยเนาะ
ครับ
โอเควันนี้จะทำอะไรคะ
จะเอามาแยกใส่ถุงแล้ว
อ๋อจริงๆต้องแยกก่อนหน้านี้เนาะแต่เราเวลาน้อยเนาะ
เราเวลาเราน้อยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาแยกตอนนี้เลยนะคะโอเคเริ่มเลยค่ะ
ใช่ เอาต้นที่สวยๆงามๆนะ
ได้ทุกต้นเลยค่ะเอาต้นที่ใหญ่ก็ได้อะโอเค คือเกิดแบบโหดมากใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าต้นหนึ่งก็ ไอ้นี่เลยเนาะ ก็แบบ คือหลุมนึงอ่ะถาดหลุมที่เราใส่หลุมนึงอ่ะ น้องก็คือไอ้นี่มากใช่ไหมคะ
ใช่ มันเกิดทุกเม็ด
ไหนคะไหนคะขอ
นะครับ
เรามองไม่เห็นนะคะโทษนะเพื่อน อ่ะดูค่ะ ไหนคะ
แยกไว้
แบบนี้เนาะ ช้อนขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้ามันมีต้นเล็กๆก็เอาออก
เอาออกก่อนเนาะโอเค วันนี้แสดงว่าจะเลือกไซส์ใหญ่ๆก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาไซส์ใหญ่ก่อนเลยครับไซส์เล็กค่อยว่ากันทีหลัง
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องเบบีก็เสียบๆลงได้เลย น้องเบบี โอเคเสียบเลยค่ะ ถ้าต้นไหนไม่สวยข้อดีของการเพาะใส่ถาดหลุมอย่างนี้ดียังไงคะ ต้นไหนไม่สวยแล้วก็
เอาออกได้
ไม่เอา
เราคัดได้
<laughs> ใช่ไหม ไม่เอาก็คือพอเยอะๆไว้นะคะแล้วให้เกิดใช่ไหม
ใช่เราก็คัดได้
พอเสร็จต้นไหนไม่สวยไม่สมบูรณ์แล้วก็
ก็คัดออก
คัดได้เนาะโอเค อันนี้ก็ได้นะนี่สวยดี นี่ค่ะตักเลย
โอ้นี่หลายต้นเลยนะเนี่ย
ไหนมีกี่ต้น
ต้น
เกิดทุกเม็ดเนาะเอาง่าย
ตอนนั้นเราโรยไปเราก็เผื่อมันไม่เกิด
ๆใช่แต่มันดันเกิด
แต่ทีนี้มันเกิดหมด
ทุกเม็ดเลย
ทุกต้น อันนี้สาวแท็กอยู่ข้างหลัง
ไม่เสียงดังนะลูกไม่เสียงดังนะคะไม่เสียงดังลูก มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยของเราก็ ไม่เอา โอเค ถ้าต้นไหนเล็กมากเราก็ยังไม่เอาเนาะ ต้นไหนเล็กมากก็เอาไว้ก่อน โอเคนี่แหละข้อดีนะคะกับการที่เราเพาะกล้าเองแล้วก็คัดเลือกได้ นี่เห็นไหม เลือกต้นสมบูรณ์ไปเลยอันนี้มีกี่ต้นคะ
สองต้นสมบูรณ์ทั้งสองต้น
อันนี้เราก็แยกออกเลยแล้วเราก็ปลูก เลิศ นี่ โอเค ต้นหนึ่งอย่าลืมนะเดี๋ยวลืมเนี่ย เสร็จแล้วก็รดน้ำให้น้องเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะไปจนเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ